มันเปิดขึ้น
ก็เลย
ขึ้นดูเอาไม่เข้าอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่าง ช่างเหรอ เร็วไม่หรอ เช็ค เขาบอกว่าอินเทอร์เน็ต ไม่ดี เฮ้ยอะไรอ่ะ อินเทอร์เน็ตดีชัดๆไหมที่เราเปิดเซิร์ฟเร็ว เร็ว สร้างเซิร์ฟใหม่นี่เราก็ตั้งชื่อโปรเจกต์ว่าอะไรก็ได้
เนี่ย
เร็ว สร้างเซิร์ฟใหม่
ทำไมอ่ะ
และจากชื่อ
ทำไมเพลงพี่ต่อมันฟังได้วะ
คือทำไมไม่เอาเน็ตพี่ต่อเมื่อกี้อ่ะ
ก็ผมเมื่อกี้ของเราไม่ได้ใส่รหัสไง
อ้าวต่อไปเนี่ยได้ดูได้เนี่ยดูไม่ได้เลย
ถ้าว่าเราไม่ได้ใส่รหัสของมันนั้นจะเร็ว
ไม่ได้ใส่รหัสเร็วด้วยนะ
ดูอะไรมาพี่แล้ว
นี่ไง cancel ดิ รับ BCG ดิ ไม่ต่อ เอ้ยอะไรวะ
เราทำให้เดี๋ยวตั้งค่าไหม กด
เจ๊พี่ต่อยาล่ะ
ไม่มี บันทึก
Wi-Fi มันหายหมดเลย อันนี้เขาก็นี่อยู่
ช่อง
เป็น 4G ไม่มีรหัสผ่านเนี่ยเดี๋ยวคนข้างบ้านใช้เดี๋ยว รู้สึกอะ
ไม่หรือว่าไม่เป็นไรถึงว่าคนที่นี่มันของมาเล่นในทุกบ้านเลย
เฮ้ยได้แล้ว
นี่ไงเปิดรหัส
ได้ปะ
ลูกเก้าอี้
ได้ละ
เออพี่ต่อเป็นไงเรียนมาจากครูมาพี่ต่อเขา
cancel ครูมาบอกให้กดรูปเก้าอี้ถ้าขึ้นแบบนั้น
เหรอ
ก็บอกไม่แบบจะต้องกดลูกเก้าอี้เลยอ่ะ
เดี๋ยวต้อง
แล้วทำไมมันไม่ขึ้นวะ
เดี๋ยวเข้า
สวัสดีครับวันนี้พบกับตอนเจนเช่นเคย
ชื่ออะไรอ่ะชื่อโปรเจกต์ชื่ออะไรเนี่ย
มันขึ้นมา
เออมาแล้วมาแล้ว
โปรเจกต์ชื่ออะไร
เฮ้ย
น้องเอสคิด
เดี๋ยวรอ
เราคิดมากเลยเราคิดหลายโปรเจกต์เลยเลยหัวต้องเพชรเห็นไหม
แป๊บนึงมันมาแล้ว
หนัง Minecraft Survival blah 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 โอ้จำได้แล้ว Minecraft Survival 0.14.0 ไอ้ 0.14.1
ไม่ขึ้น ไม่ขึ้นมาเฉย
มา ไปต่ออัดมันไม่ก็อัด
มันยังไม่มาเลย
มา
ลองดูอันอื่น
ไปต่ออัดไหม
อัดอยู่
เนี่ยอยู่
ลองดูเว็บอื่น
สวัสดีครับ พบกับ
ตอนเจ็ดและพี่เจนนี่อย่างเช่นเคยเลยนะครับ
สวัสดีครับกับผมเป็นนี่เกิดนะตอนนี้อยู่ในโปรเจกต์ที่มีชื่อว่านะ
เอาไปดูไม่ได้พี่ต่อ เข้าให้ยังอ่ะ
<laughs> มันดูคลิปบท
เฮ้ยแน่ใจไม่ปิดฮอตสปอร์ต
เป็นที
นี่ยังเข้าได้อยู่เลย
มาเล่นกันเลยฮะ
ตอนนี้อยู่ในโปรเจกต์ที่มีชื่อว่า Minecraft Survival 0.4.1 นะ Minecraft Survival 0.4.0 เล่นได้ part เดียวจบ
เออมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวรอมันช้า
มาแขกรับเชิญต่อจิต
อ๋อทำไมของผมมันค้างอ่ะ
ค้างอะไรโอ
เดี๋ยวดูไฮไลท์เต็มดีกว่านะ
นั่นยังเดินไปอีกนั่นน่ะ มามีวิธี ตัดไม้ทำลายป่าไป
อ๋อหรือว่าน่าอีจะมาแข่งไฮโลกับพี่ต่อ ครับ
นะ
หรือว่าน่าอีจะแข่งไฮโลกับต่อไหม
ตีเล่น
จะเพิ่ง
ปลา
ไม่เป็นนะตีเล่นเป็นแบบบอลหนอ
อย่าเพิ่ง
เฮ้ยทำไมเสียงไม่มาวะ
ต้องรอก่อนฮะ
ของมันนั้นมาเล่นไฮโลมาคอร์สมันเล่นได้หมดเลยแต่ว่าอันนี้จะเป็นเบียร์
ตีจะดูบอลกับน้องพีอยู่
มา
หรือว่าน่า
มาแล้วมาแล้ว
หรือว่าน่าอีช่วยเล่นหมาคอร์สให้ต่อหน่อยได้ไหมอ่ะเดี๋ยวมัน
ตีดูบอลก่อนนะ
เฮ้ย คอยตัดไม้เว้ย มันไปไหนวะ
แมวหมวกสวย
นี่รู้ไหมใครเปิดเซิร์ฟ เจ้าของโปรเจกต์ไม่ได้เปิดเซิร์ฟนะ ไอ้แขกรับเชิญเปิดเซิร์ฟไหม <laughs> เฮ้ยอยู่ไหนอะ จมน้ำตายไหมวะ
น้ำอยู่ตอนนี้อยู่ไอ้นะ
แน่ อยู่ใต้ลาวาหรือเปล่า เห็นแล้ว จากการดู skin ใหม่
ที่พี่ออนจะเดินข้ามเราอะไป
<laughs> แต่ละ skin เนี่ยชุดเท่ๆนั่นเห็น
ถ้ามันเดี๋ยวดูนี่นะถ้ามีที่ต่อมา
ชออ้อ มันฟังได้หมด
เออนี่ก็เล่นได้นะแล้วมันไฮไลท์ดูไม่ได้
เป็น
นะ
เป็นไงกัน
เดี๋ยวลองเปลี่ยน
ไม่ต้องอยากเลยไฮไลท์เลฟต่อรวดวันนี้ ของพี่ต่อจะต้องชนะแน่นอน
เดี๋ยวลองดูอยู่นะ
เอ้ยดักมุนเหรอโอ้ยขนาดบ้านตัวเองยังเสมอเลย
พี่เลี้ยงมันดาดอทมุมมีใครมั่ง
มาบ้าน เขามาบ้านเพื่อนเขาอ่ะ
มาคือร้อย
มาบ้านเพื่อนเขาไงอายุน้อยอายุน้อย
ไม่เชิญแล้วเหรอ
นั่นจะได้
เมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไร
คอยดูต่อ
เมื่อกี้เสียงอะไร
คอยดูเดาได้เลยมาโค้ยกับคุณแมวย้ายแน่
ไงมา
ย้ายมาอยู่ลิเวอร์พูลนะ
เออ เออเอา เดี๋ยวว่ามาถึงว่ามาขึ้นรถกับผมเอวไอ้นะพี่ต่อบอกนะพี่ต่อจะย้ายไปอยู่เล่นกับไม่บราซิลแน่เดี๋ยววัน
แหมไปเชียร์บราซิลเอ้ยหมายถึงบอลทีมอ่ะเชียร์ใครล่ะเชียร์แต่ย้ายไปเชียร์บาซ่าเชียร์
เออ
งบมันจะชนะ ลิเวอร์พูลแน่
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เพิ่มไหม
เฮ้ยอย่าขโมยไม้นะเว้ย
โอ้ชาร์ป
หมา
เวลาไม่เพิ่มเลย
ขึ้นมาดิขึ้นมาไอ้เป็กนี่กระจอกนี่จริงขึ้นมาดิ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
เซิร์ฟกูเบา
รอแน่นอน
ดูจอเล็กก็ได้
จะขึ้นมาสิ
จอใหญ่อะ
ขอปุ่ม เดี๋ยวให้ของ แป๊บหนึ่ง ขโมยของผู้ใหญ่ ใครผู้ใหญ่วะ
ไหนวะ
ขโมย
ชา
ขโมยของของเรา
อ้าวอยากโดนด่าใช่ไหม
ดูบอลที่ถล่มไปไม่ดีกว่า4-1เลยว่ะ
เอ๊
เบสบอมเบสเอ้ย
ไปไหน
เสาร์ที่แล้ว
ไปไหน
ชนะใครมา
ไปไหนไปไหน
สโต๊กเออนี่คุณสโต๊กที่ว่านะ
เดี้ยง เดี้ยง เดี้ยง
มาแล้วมาแล้ว
มา
ดูนี่ก่อน
พอจะย้ายไปดูสโต๊กแม่งมา
เออแม่งยังมา
เออดูไฮไลท์ออกก่อนนะ
เออไปปิดคลิปปิดคลิป
ลอย
มาก่อน
ไปไปไป
ฮุมเมลอยู่ไหนเนี่ยมาฮุมเมลกัปตันทีม
ต้องคุมเบลก็ผมเบลเล่นไม่เทพสิ
เฮ้ยไม่ได้บอกให้ผมไปโตกันเนี่ยโมงเข้าด่วนแม่
เฮ้ย พรุ่งนี้ไม่ลงละ
พี่ตอนเล่นเทพกว่าลุย
รู้มั้ง คุณเมล
ถึงเวลาลง
เออ